สวัสดีครับผมนายพลกิจบัวประเสริฐหรือครูเคนนะครับเป็นครูกายภาพบำบัดปฏิบัติการสอนอยู่ที่ห้องเรียนฟื้นฟูศักยภาพเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้ครูเคนมีเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ปกครองนะครับเป็นเทคนิคการจัดท่าทางการระบายเสมหะนะครับหรือการทำ postural drainage นะครับมาสอนท่านผู้ปกครองครับเดี๋ยวตามครูเคนไปเลยครับ ครับเรามารู้จักกับการทำ postural drainage นะครับหรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะนะครับว่ามันคืออะไรนะครับการทำ postural drainage หรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะนะครับก็คือการจัดท่าทางในแนวดิ่งนะครับให้กับผู้ป่วยหรือให้กับเด็กนะครับที่มีเสมหะค้างค้างอยู่ในปอดมากๆนะครับซึ่งเมื่อเราจัดท่าทางให้อยู่ในแนวดิ่งเนี่ยจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับช่วยทำให้เสมหะที่มันค้างค้างในปอดในขั้วปอดเนี่ยมันไหลออกมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักกับ postural drainage หรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรามารู้จักกับ สรีระหรือว่ากายวิภาคศาสตร์ของปอดกันก่อนนะครับ อันนี้คือรูปร่างของปอดนะครับปอดนะฮะจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองข้างด้วยกันนะครับฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับซึ่งความแตกต่างระหว่างปอดขวากับปอดซ้ายนะครับจะแตกต่างกันตรงกลีบปอดนะครับหรือจำนวนโลบของปอดนั่นเองนะครับฝั่งขวาจะมีทั้งหมดสามกลีบหรือว่าสามโลบนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่สองโลบหรือสองกลีบนั่นเองนะครับเนื่องด้วยที่ว่าฝั่งซ้ายนะครับมีตำแหน่งการวางของหัวใจอยู่นะครับมันจึงทำให้ปอดฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีแค่สองกลีบหรือสองโลบนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูชื่อกันนะครับส่วนปอดด้านขวานะครับส่วนบนนะครับเราจะเรียกว่า superior lobe นะครับหรือว่ากลีบปอดส่วนบนนะครับส่วนตรงกลางนะครับเราเรียกว่า middle lobe นะครับหรือปอดส่วนกลีบปอดส่วนกลางนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายอันเล็กๆนี่เราเรียกว่า inferior lobe นะครับหรือกลีบปอดส่วนล่างนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะครับก็คือส่วนต้นนะครับหรือส่วนบนกลีบปอดส่วนบนนะครับก็จะเรียกว่า superior lobe นะครับเช่นเดียวกันนะครับกับปอดฝั่งฝั่งขวานะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับอันเล็กๆนี่ก็จะเป็น inferior lobe นะครับหรือกลีบปอดส่วนล่างนะครับก็จะเป็นชื่อเดียวกับปอดขวานะครับนะฮะอันนี้ก็คือกายวิภาคศาสตร์แล้วก็ anatomy นะครับของตัวปอดนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับอย่างที่ครูเคนได้บอกไปแล้วอากาศค่อนข้างเย็นนะครับทำให้หลอดลมเนี่ยมันตีบได้ง่ายนะครับเด็กที่นอนติดเตียงเด็ก ซี พี นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภาวะปอดอักเสบหรือปอดบวมเกิดขึ้นนะครับทำให้มีเสมหะมีของเหลวเนี่ยมันค้างค้างอยู่ในปอดค่อนข้างมากนะครับเราจึงต้องมาเรียนรู้ในการจัดท่าทางนะครับหรือการทำ postural drainage กันนะครับเพื่อให้เสมหะเนี่ยมันได้ถูกระบายออกมานะครับแล้วก็เด็กเนี่ยก็จะสบายตัวนะครับแล้วก็จะนอนหลับนะฮะได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับประโยชน์นะครับครูเคนได้บอกไปแล้วนะครับการจัดท่าทางการระบายเสมหะนะครับประโยชน์ของมันก็คือมันทำให้เสมหะเนี่ยนะครับหลุด ล่อนออกมาจากขั้วปอดนะครับแล้วก็มีการระบายออกมานะครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับในการทำ postural drainage นะครับคือผู้ป่วยหรือเด็กที่มีความดันไม่มั่นคงนั่นเองนะครับอาจจะมีอาการปวดหัวนะครับเวียนหัวหน้ามืดอันนี้เรายังไม่จัดท่าทาง postural drainage นะครับหรือจะไม่ทำการจัดท่าทางการระบายเสมหะให้นะครับอันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองนะครับคอยเช็คก่อนที่จะทำ postural drainage หรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะนะครับว่าบุตรหลานเรามีภาวะอาการปวดหัวไหมหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยรุนแรงไข้ขึ้นสูงไหมนะครับเราก็จะ เป็นข้อควรระวังนะครับในการทำนั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับในการทำ postural drainage นะครับก็มีไม่มากเลยนะครับหลักๆสำคัญก็จะมีหมอนนะครับให้ผู้ปกครองเตรียมไว้สัก สามถึงสี่ ใบนะครับ เพื่อจัดท่าทางให้ เด็กหรือว่าคนไข้ของเราเนี่ยนอนในแนวดิ่งนั่นเองนะครับอันนี้ครูเคนก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับครูเคนจะมาสอนวิธีการจัดท่าทาง postural drainage หรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะให้กับท่านผู้ปกครองได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครูเคนก็หวังว่าผู้ปกครองจะเข้าใจนะครับจะทราบว่า postural drainage หรือการจัดท่าทางการระบายเสมหะเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลองฝึกปฏิบัติกันครับคลิปนี้ครูเคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ